ก่อนวิวัฒนาการกับหลังวิวัฒนาการทำไมหน้าตามันถึงต่างกันได้ถึงเพียงนี้นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องโปเกม่อนในวันนี้นะครับก็มาในประเด็นเบาๆกันบ้างนะครับผมมาด้วยหัวข้อที่ว่าโปเกม่อนที่ก่อนวิวัฒนาการกับหลังวิวัฒนาการหน้าตาต่างกันแทบจะโดยสิ้นเชิงเลยครับช่วงนี้ทำโปเกเด็กซ์มาก็ใกล้จะหมดเจนสามแล้วนะครับแล้วก็อยู่ๆอยากทำหัวข้อนี้ขึ้นมาว่าโปเกม่อนที่ก่อนวิวัฒนาการมันก็เป็นร่างหนึ่งใช่ไหมอ่าและทีนี้พอวิวัฒนาการก็เป็นอีกร่างหนึ่งซึ่งนั่นเป็นปกติอยู่แล้วในการดูแบบโปเกมอนของเรานะครับทีนี้เนี่ยผมจำได้ว่ามันมีมีมเคยล้อว่าโปเกม่อนเนี่ยนะวิวัฒนาการแล้วหน้าตามันก็ยังคล้ายกับร่างเดิมอยู่แต่ถ้าเป็นดิจิมอนเนี่ยนะหมาสามารถกลายเป็นแมวได้เลยข้ามสายพันธุ์ไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับอ่าซึ่งโปเกมอนเนี่ยบางครั้งเราก็จะเจอปรากฏการณ์นี้บ้างซึ่งวันนี้ผมลองคัดมาจากเจนหนึ่งถึงเจนสามนะครับประมาณสักสิบคู่กันแล้วกันนะครับว่าจากไอตัวเนี้ยไปเป็นไอตัวนี้คือหน้าตาไม่เหมือนกันเลยครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าในเจนหนึ่งถึงเจนสามท่านผู้ชมยังนึกออกอีกว่ามีตัวไหนที่มันพอจะเข้าเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ความเห็นส่วนตัวของท่านผู้ชมกันมาได้อีกทีนึงครับและแน่นอนว่าในอนาคตถ้าผมทำไปเจนสี่ เจนห้า เจนหกแล้วถ้ามีประมาณนี้รวบรวมได้สักประมาณแปด เก้าหรือสิบตัวผมก็จะเอามาพูดคุยให้ฟังแบบในคลิปนี้เนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันดีกว่าว่าจะมีตัวไหนบ้างครับผมตัวนี้ตัวแรกเลยคือโคตรคลาสสิกนะครับนั่นคือคอยคิงนั่นเองครับผมคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงตัวก่อนกับตัวหลังนิดๆหน่อยๆนะครับว่ามันกลายเป็นไอตัวแบบนั้นได้ยังไงหน้าตาไม่เหมือนกันเลยก็จะคอมเมนต์กันในส่วนของตัวนั้นมากกว่าที่จะทำเป็นข้อมูลของโปเกมอนตัวนั้นๆเหมือนในเรื่องโปเกเด็กซ์นะครับผมอ่ะมาดูคอยคิงครับคอยคิงทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่ามันวิวัฒนาการเป็นเกียราดอสซึ่งเกียราดอสนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นคล้ายๆโปเกมอนมังกรเลยนะแม้ว่ามันจะมีใครแซวว่ามันเป็นธาตุน้ำกับธาตุบินก็ตามแต่รูปร่างเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งแล้วที่เห็นแล้วผมก็จะนึกถึงมังกรนะครับแต่เจ้าคอยคิงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นปลาโง่ๆตัวหนึ่งเลยครับผมอ่าซึ่งการเป็นปลาโง่ๆของมันแล้ววิวัฒนาการเป็นเกียราดอสอย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกแล้วใช่ไหมครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวการวิวัฒนาการของคอยคิงเป็นเกียราดอสที่น่าสนใจครับผมเขาบอกว่าตำนานมันจะมีพวกแบบปลาคาร์ฟที่มีการว่ายทวนน้ำทวนน้ำทวนน้ำไปปลาคาร์ฟที่สามารถว่ายไปถึงจุดที่เรียกว่าประตูสวรรค์จะสามารถกลายเป็นมังกรได้ในท้ายที่สุดครับคือมีเรื่องราวของตำนานที่เป็นแบบแฟนตาซีอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องใครที่เคยรู้เรื่องราวพวกนี้สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมในรายละเอียดกันได้นะครับแต่ผมให้เข้าใจอย่างนี้ว่าคอยคิงเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาอ้างอิงมาจากตำนานนี้ครับว่าเป็นเหมือนปลาคาร์ฟที่บ้องๆหน่อยนึงนะครับแต่พอมันไปถึงจุดๆหนึ่งที่เรียกว่าประตูสวรรค์ซึ่งประตูสวรรค์ในโลกโปเกมอนของมันก็คือเลเวลยี่สิบนั่นแหละนะแล้วก็กลายเป็นเกียราดอสโปเกมอนที่มีรูปร่างเหมือนมังกรแม้ว่าหน้าตาก่อนวิวัฒนาการกับหลังวิวัฒนาการของมันจะไม่เหมือนกันเลยครับโปเกมอนตัวต่อมานะครับผมนั่นคือเจ้าทามะทามะวิวัฒนาการกลายเป็นนัสซี่ครับคือทามะทามะเนี่ยถ้าให้สมเหตุสมผลหน่อยมันควรจะเป็นลูกมะพร้าวนะครับมันถึงจะกลายเป็นเจ้านัสซี่ได้ใช่ไหมอ่าแต่ว่าตัวของทามะทามะเนี่ยมันกลายเป็นโปเกมอนไข่ครับผมเขาใช้คำว่าไข่เลยซึ่งมันก็เป็นไข่หกลูกที่อยู่รวมกันเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งและไม่รู้ทำไมว่า มันจะมีลูกหนึ่งที่เหมือนเป็นไข่แตกนะครับผมอ่ะแต่ว่าพอกลายเป็นเจ้านัสซี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโปเกมอนที่เป็นต้นมะพร้าวครับซึ่งดูจากลักษณะของมันแล้วนะครับมันจะมีสามหัวอ่าซึ่งก็สามหัวนี้นะครับมันมาได้ยังไงจากธรรมะธรรมะเออซึ่งธรรมะธรรมะเนี่ยหกหัวรวมสองหัวและกลายเป็นหนึ่งหัวของนัสซี่อย่างนี้หรือนะครับเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไข่กลายเป็นต้นมะพร้าวอันนี้ผมก็ไม่รู้จะเอาข้อไหนมาอธิบายได้ว่าทำไมธรรมะธรรมะถึงกลายเป็นนัสซี่ได้นะครับแหมยังคอยคิงกลายเป็นเกราดอสเมื่อกี้แม่งมีตำนานหนุนซะด้วยนัสซี่กับธรรมะธรรมะใครมีข้อมูลก็สามารถมาแชร์กันได้อีกทีหนึ่งนะทีนี้ย้อนไปยังธรรมะธรรมะอีกนิดนึงครับผมคือไอ้ตัวนั้นเป็นไข่นะครับแต่มันเป็นโปเกมอนธาตุพืชกับพลังจิตด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลบางอันที่บ่งบอกได้เหมือนกันว่าธรรมะธรรมะเนี่ยที่จริงเราไปเรียกว่ามันเป็นโปเกมอนไข่นะความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นเมล็ดของต้นมะพร้าวก็ว่าได้ครับผมเออเพราะฉะนั้นแล้วเมล็ดต้นมะพร้าวก็กลายเป็นนัสซี่อย่างนี้ก็พอจะสมเหตุสมผลนะอ่าถ้าอันนี้พูดในบริบทที่ว่าธรรมะธรรมะมันเป็นเมล็ดพืชของต้นมะพร้าวจริงๆแล้วก็กลายเป็นนัสซี่นะครับแต่อย่างไรก็ตามพูดเหมือนของคอยคิงว่าหน้าตาร่างหนึ่งกับร่างสองไม่เหมือนกันเลยครับผมโปเกมอนตัวต่อมานะครับตัวนี้คือฮาคุริวครับผมฮาคุริววิวัฒนาการเป็นอะไรครับเป็นไคริวนั่นเองครับผมซึ่งไอสายพันธุ์นี้เป็นโปเกมอนตัวโปรดของผมเลยนะอ่ะและทีนี้ก็จะมีการแซวซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับว่าทำไมฮาคุริวเนี่ยนะโปเกมอนที่ดูมีลักษณะเป็นนาคีซะเหลือเกินนะครับผมเป็นเหมือนมังกรที่มีความสง่างามในตัวนะแล้วก็มีหูที่มีลักษณะเป็นเหมือนปีกอย่างนี้ใช่ไหมและทีนี้เนี่ยมังกรตัวนี้ทำไมกลายเป็นเจ้ามังกรอ้วนเจ้าไคริวไปได้ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าอ้างอิงความเป็นไคริวไคริวเนี่ยมันเป็นมังกรที่เป็นตัวสีเหลืองๆเลยนะครับแล้วก็มีท้องลายๆใช่ไหมเป็นสีครีมๆหน่อยซึ่งตัวของมันนะครับผมจะมีความใกล้เคียงกับฮาคุริวมากกว่านี้ถ้ามันเป็นตัวแบบสีฟ้าๆสีน้ำเงินอะไรแบบนี้เนาะเออแต่ว่าอันเนี้ยคือเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรไปเลยถ้าถามความเหมือนของไคริวกับฮาคุริวนี่คือแทบจะไม่มีเลยนะจะมีนิดหน่อยก็คงเป็นแบบทรงหน้าอย่างนี้ใช่ไหมเออที่แบบว่ามีความกลมๆมนๆนิดนึงแล้วก็มีเขาของมันที่อยู่บริเวณหน้าผากครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรเหมือนกันแล้วครับผมโปเกมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือคาบูโตะครับคาบูโตะเนี่ยเป็นโปเกมอนฟอสซิลนะครับผมซึ่งฟอสซิลตัวนี้มันก็มีการคืนชีพขึ้นมาแล้วก็เป็นโปเกมอนที่มีชนิดเป็นโปเกมอนกระดองครับถ้าพูดถึงใน gen หนึ่งก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีโปเกมอนฟอสซิลสองตัวซึ่งออมไนท์กับออมสตาร์ร่างหนึ่งกับร่างสองยังมีความละม้ายคล้ายกันบ้างนะเออแต่ว่าพอเป็นคาบูโตะที่กลายเป็นคาบูท็อปปุ๊บเนี่ยมันเป็นโปเกมอนถ้าเอาชนิดนะเป็นโปเกมอนกระดองเหมือนกันครับผมคือมีความเปลือกแข็งในฐานะที่เป็นโปเกมอนยุคโบราณนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวของคาบูโตะถ้าเราดูแล้วมันเหมือนกับเป็นกระดองที่เหมือนกับมีขาแง่งๆอยู่ด้านล่างใช่ไหมพอกลายเป็นคาบูท็อปปุ๊บยืนสองขามีเคียวและขาก็ยาวๆที่จะเหมือนกันก็คงเป็นส่วนหัวที่อาจจะแบบดูมีความกว้างเหมือนเป็นกระดองของคาบูโตะหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่ารูปร่างหน้าตาจะต่างกันก็จริงแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นโปเกมอนฟอสซิลที่เป็นร่างวิวัฒนาการที่ตรงกันนะครับโปเกมอนตัวต่อมาครับผมนั่นคือสไตร์ครับสไตร์เนี่ยเป็นโปเกมอนตั๊กแตนตำข้าวนะครับซึ่งตัวของมันเนี่ยผมก็ค่อนข้างประทับใจนะครับจากการดูแบบในอนิเมะหรือเคยเล่นเกม gen หนึ่ง gen สองมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นโปเกมอนตั๊กแตนตำข้าวที่มีการใช้เคียวเป็นอาวุธและสีของมันก็เขียวจีเขียวจ้าเลยนะครับโดยที่ว่าร่างวิวัฒนาการของมันณปัจจุบันเนี่ยมีสองตัวนะครับนั่นก็คือฮัตซัมกับบาซากิริครับ ซึ่งฮัตซัมกับบาซากิรินะครับถ้าให้ผมให้น้ำหนักนะผมว่าบาซากิริจะมีอารมณ์ความคล้ายกับสไตร์มากกว่าครับผมคือมันเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะการโจมตีด้วยการฟันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมแต่ทีนี้ตัวฮัตซัมคือแบบเป็นตัวสีแดงเลยครับผมแล้วฮัตซัมเนี่ยถ้าชนิดโปเกมอนของมันเป็นโปเกมอนก้ามปูอ่าซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนว่าไอตัวตั๊กแตนตำข้าวเมื่อกี้ที่ใช้เคียวเป็นอาวุธคราวนี้คือใช้ก้ามแล้วนะครับก้ามก็คือใช้หนีบใช่ไหมไม่ได้ใช้ฟันแล้วนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราพูดถึงในอนิเมะเราก็จะเห็นก้ามปูเนี่ยมันสามารถที่จะยิงพลังงานโจมตีอะไรพวกนี้ได้ด้วยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละกันที่ผมยกให้ว่าฮัตซัมกับสไตร์นั้นไม่เหมือนกันในแง่ของการเป็นร่างวิวัฒนาการครับต่อมาน่าจะเป็นตัวของ Gen สองนะครับ Gen สองเนี่ยผมลองดูแล้วที่เด่นๆเลยก็คือจะมีแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเจ้าเทปโปโอที่วิวัฒนาการกลายเป็นออกตันนั่นเองครับซึ่งเทปโปโอเนี่ยมันเป็นโปเกมอนปลาครับผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้แล้วนอกจากว่ามันคือปลาครับคือตัวของมันเป็นปลาที่แบบแหวกว่ายไปตามน้ำใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอกลายเป็นออกตันปุ๊บมันดันเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นปลาหมึกไปเลยครับผมเรียกว่ารูปร่างสีอะไรพวกนี้ต่างๆเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะแต่ทีนี้ความน่าสนใจก็คือมันเป็นโปเกมอนพ่นน้ำเหมือนกันครับชนิดโปเกมอนพ่นน้ำใช่ไหมทีนี้ผมจำได้ว่าตอนผมทำโปเกเด็กซ์ที่เกี่ยวกับเจ้าสองตัวนี้นะคือมันเป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันที่ผมก็แซวอยู่เสมอว่ามันหน้าตาไม่เหมือนกันเลยมันเป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันได้ไงวะเนี่ยไม่น่าเชื่อแต่ซึ่งพอผมได้อ่านเหตุผลของท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่คอมเมนต์ไว้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะและมันฟังขึ้นด้วยนั่นก็คือเจ้าเทปโปโอเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการยิงน้ำครับผมและทีนี้ไอตัวออกตันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่สามารถพ่นน้ำออกจากปากหรือพ่นหมึกออกจากปากของมันซึ่งเทปโปโอเนี่ยเหมือนเป็นปืนธรรมดาครับแต่ว่าออกตันเนี่ยเหมือนเป็นปืนใหญ่ที่วิวัฒนาการมาจากเทปโปโอ จุดเชื่อมโยงมีแค่นี้แหละครับว่ามันเป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันได้ยังไงครับผมอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกเราพูดถึงรูปร่างจากภายนอกดูแล้วร่างหนึ่งกับร่างสองไม่เหมือนกันเลยอ่ะเทปโปโอกับออกตันผมเชื่อว่าอันเนี้ยไม่มีใครเถียงได้ครับผมมันต่างกันซะเหลือเกินนะโปเกมอนตัวต่อมาครับผมมีคอยคิงแล้วก็ต้องมีฮิมบาสครับฮิมบาสเนี่ยวิวัฒนาการกลายเป็นมิโลคารอสครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าฮิมบาสเนี่ยมันจะหนักกว่าคอยคิงนิดนึงตรงที่ว่าไอคอยคิงมันดูเป็นโปเกมอนต๊องๆไปเลยนะครับแต่ว่าฮิมบาสเนี่ยเขาจะ present story ความขี้เหร่ของเขาครับผมคือภายนอกเนี่ยดูไม่สวยงามนะครับแล้วก็เขาจะบอกว่าเป็นโปเกมอนที่ไม่เป็นที่นิยมเลยอ่าแต่ว่าทีนี้นะครับ story ทั้งในอนิเมะหรือกระทั่งในเกมเนี่ยมันจะมีไอเทมที่เป็น Prism Scale ที่สามารถทำให้ตัวของฮิมบัสแสดงความสวยงามของมันออกมาได้หรือถ้าเป็นช่วง Gen สามรู้สึกว่าจะต้องมีการประกวดอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพื่อสื่อถึงความงามที่เข้าถึงตัวฮิมบัสแล้วให้มันกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่ามิโรคารอสครับซึ่งมิโรคารอสเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นโปเกมอนที่สง่างามนะครับผมใช้คำว่ามันอาจจะมีประตูบางอย่างที่เป็นประตูสวรรค์เหมือนกับของคอยคิงใช่ไหมที่ว่าปลาคาร์ฟกลายเป็นมังกรได้อ่าซึ่งจากปลาขี้เหร่ก็กลายเป็นเจ้างูน้ำสุดสวยตัวนี้ได้นะครับอ่าซึ่งวันนี้ผมขอเรียกว่างูน้ำกันแล้วกันเนาะซึ่งแน่นอนว่ารูปลักษณ์ภายนอกแทบจะต่างกับร่างแรกโดยสิ้นเชิงนะครับและจำได้ว่าตอนทำโปเกเด็กซ์ผมก็จับเจ้ามิโลคารอสกับเจ้ากิราดอสมาอยู่คลิปกันด้วยเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนที่เหมือนกันในแง่นี้เนาะโปเกมอนตัวต่อมานั่นคือคีบาเนียวิวัฒนาการกลายเป็นซาเมฮาเดอร์ครับผมซึ่งคีบาเนียกับซาเมฮาเดอร์เป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันอ่ะลองให้ดูภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้เหมือนกันตรงไหนบ้างนี่นะเออแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยในการที่มันเป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันสิ่งที่เขาสามารถเอามาเชื่อมโยงได้ก็คงเป็นเรื่องของความดุดันนะครับโดยเจ้าคิบาเนียเนี่ยเป็นโปเกมอนปลาปิรันย่าและทีนี้เจ้าซาเมฮาเดอร์ก็จะเป็นโปเกมอนปลาฉลามโดยที่ว่าไอ้สองพื้นโดยที่ว่าสองพื้นที่ที่มันอาศัยหากินกันเนี่ยถ้าเอาทั้งโลกของความเป็นจริงเรากับโลกของโปเกมอนก็ต่างกันเหมือนกันนะเพราะว่าคิวาเนียเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการอาศัยอยู่ในพวกแม่น้ำของป่าใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าของซาเมฮาเดอร์มันจะเป็นโปเกมอนดุร้ายที่อยู่ในท้องทะเลครับเออซึ่งหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยพอมันวิวัฒนาการปุ๊บมันก็ต้องออกทะเลเลยใช่ไหมนี่ด้วยความที่แค่ชนิดปลาเนี่ยก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังเป็นปลาเหมือนกันนะไม่เหมือนกับปลาพ่นน้ำธรรมดาที่อยู่ๆกลายเป็นปลาหมึกได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะประมาณนั้นแซวกันขำๆนะแล้วโปเกมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือนักคราครับผมนักคราวิวัฒนาการกลายเป็นวิบราวาครับซึ่งวิบราวาเนี่ยมันมีร่างต่อไปอีกร่างหนึ่งนะครับนั่นคือการเป็นไฟกอนโดยที่ว่าวิบราวาเป็นไฟกอนอันเนี้ยผมมองว่ายังมีความละม้ายคล้ายกันครับผมคือรูปร่างทรงสีอะไรพวกนี้เหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้านักคราปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นแมลงช้างเลยครับซึ่งแมลงช้างโดยองค์รวมแล้วสีของมันก็จะเป็นสีส้มๆหัวใหญ่ๆมีสีขาอะไรเงี้ยโดยพฤติกรรมของมันก็คืออาศัยอยู่ในพวกแบบพื้นทะเลทรายแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอวิวัฒนาการกลายเป็นวิบราวาปุ๊บมันก็จะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆแมงปอนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือมีความเป็นแมลงไปอีกแบบหนึ่งนะครับสีหุ่นอะไรพวกนี้มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยแล้วส่วนของ status อย่างนี้ก็มีการพลิกผันไปเลยนะครับโดยที่ว่าเจ้านักคราจะเป็นโปเกมอนที่แบบค่าพลังโจมตีสูงแต่ speed ต่ำเหลือเกินเพราะว่าหัวมันโตมันเดินยากนะครับและทีนี้พอรูปร่างเปลี่ยนไปกลายเป็นตัวเนี้ย status ก็ต่างกันเหมือนกับไม่ใช่ร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันซะด้วยนะครับซึ่งจุดเชื่อมโยงที่ผมพูดได้เหมือนกันว่าไอ้สามร่างนี้มันมีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการที่ว่าพวกมันเนี่ยใช้ชีวิตกันอยู่ในทะเลทรายได้ไม่มีปัญหาครับก็จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเนาะแต่อันนี้ก็พูดเหมือนเดิมว่าเรากำลังพูดถึงรูปร่างนักครานี่คือไม่มีอะไรเหมือนกับวิบราวาไปเลยนั่นเองครับใครหาจุดเชื่อมโยงอื่นๆว่าแมลงช้างกับเจ้าโปเกมอนที่มีลักษณะคล้ายเป็นแมลงปออย่างเจ้าวิบราวาตัวนี้มีอะไรเหมือนกันไหมก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้นะและโปเกมอนตัวต่อมาตัวสุดท้ายครับผมนั่นคือโปเกมอนที่มีชื่อว่าพารูรูครับพารูรูเป็นโปเกมอนหอยกาบคู่นะครับซึ่งมันเป็นหอยนะและทีนี้เนี่ยใน Gen สามมันมีร่างวิวัฒนาการเป็นสองสายครับผมคือเป็นสายที่ใช้ Deep Sea Tooth ในการที่จะวิวัฒนาการกับ Deep Sea Scale ในการวิวัฒนาการนะครับถ้าใช้เกล็ดเนี่ยกลายเป็นซากุระบิสถ้าเกิดว่าใช้เขี้ยวจะกลายเป็นฮันเทลซึ่งหอยตัวนี้นะครับที่มีลักษณะน่ารักน่ารักนิดนึงแม้พฤติกรรมของมันจะมีการแบบว่าชอบกระชากเหยื่อไปกินในน้ำก็ตามนะแต่ทีนี้เนี่ยการวิวัฒนาการกลายเป็นซากุระบิสซากุระบิสก็ออกจะเป็นแนวโปเกมอนทะเลใต้นะครับอาศัยอยู่ในท้องทะเลที่ลึกประมาณนึงนะครับเอาแบบหน้าตาก็ไม่เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับเอาแบบว่าหน้าตาของซากุระบิสเนี่ยคือแบบหอยกลายเป็นปลาอันนี้ก็คงไม่ใช่แล้วนะครับและยิ่งอีกตัวหนึ่งอย่างฮันเทลอย่างเงี้ยเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลลึกมีความเป็นปลาไหลเรืองแสงอย่างนี้ใช่ไหมครับเออหน้าตาก็แบบดูมีความดุร้ายปนน่ารักของมันเนาะเออก็อย่างที่บอกครับทั้งซากุระบิสทั้งฮันเทลเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีสายวิวัฒนาการมาจากโปเกมอนตัวเดียวกันได้นะครับซึ่งก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับโปเกมอนประมาณสักสิบคู่ที่ผมลองคัดมาจาก Gen หนึ่งถึง Gen สามที่ว่าด้วยเรื่องของ ร่างก่อนวิวัฒนาการกับร่างหลังวิวัฒนาการนั้นหน้าตาไม่เหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมมีความเห็นต่างยังไงในแต่ละตัวที่ผมเล่ามาหรือมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมตรงไหนหรือท่านผู้ชมมีตัวอื่นที่อยู่ในเจนหนึ่งถึงเจนสามที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้เลยนะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องราวความเห็นมุมมองส่วนตัวของแต่ละคนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมที่มาคอมเมนต์เพิ่มเติมจากนี้ไปหรือท่านผู้ชมที่จะเสริมจากนี้มาขอให้เคารพความเห็นต่างซึ่งกันและกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ